ครับสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเทสกลุ่มกระสุนดูนะครับ มีสองรุ่นให้ดูนะครับ ผมไม่ได้มาโปรโมทนะครับ นี่เป็นรุ่น ไหนก็ไม่รู้นะ ผมเพิ่งสั่งมาวันนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับ นะฮะ แล้วผมจะยิงยิงเป้าเนี่ย ตรงระหว่างต้นยางนะครับ มันมีสองอันเนาะทางขวามือนี่ผมจะยิงสีแดงนะครับ ด้านซ้ายมือนี่ผมจะยิงสีขาวนะครับ เอาอย่างละห้านัดนะครับ แต่ว่านัดแรกนี่ผมขอยิง ปรับกระสุนก่อนนะครับ ให้มันตรงก่อนแล้ว สี่นัดที่เหลือผมจะไม่ไม่ปรับนะครับ เรามายิงกันเลยว่ากลุ่มกระสุนเนี่ยมันจะเข้ารูเดิมไหมนะครับ ขอเริ่ม ตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมจะหมดละเหลืออยู่สิบกว่านัดนะครับ เรามาทดลองกันเลยครับ สีแดงนี่ด้านขวานะครับ เดี๋ยวผมปรับก่อนนะครับ นัดต่อไป ลงขีดหนึ่งอ่ะผมขอปรับปรับอีกนิดนึง โอเค มาดูทีเนี้ย สองละ คราวนี้จะไม่ปรับแล้วนะยิงไปเลยนะครับสีแดงนะครับ สอง สี่ หมดแล้วสีแดง ติ๊ก ขอเพิ่มอีกลูกหนึ่ง ว่าหมดแล้วนะครับ สีแดงนี่เหลืออยู่แค่ไม่กี่ลูกเองนะครับ ผมจะยิงสีแดงให้หมดเลยแล้วกันนะครับ เอาอีกสัก สามนัดนะครับ มันเหลืออยู่แค่สามนัดเอง มาเริ่มยิงกันเลย ห้าละ หก เจ็ด นะครับ เจ็ดนัด โอเค ทีนี้มาลอง ตัวสีขาวดูนะครับ มาลองตัวนี้ดู นะ เอาสักเจ็ดนัดนะครับ เหมือนกัน ผมจะปรับแค่สองนัดเหมือนเหมือนเท่าๆกันนะครับ เพื่อไม่เอาเปรียบกันเนาะ มาทดลองดูว่า จะดีไหม ว่าสีแดงผมหมดแล้วนะครับ ผมใช้มายิง อา ห้า ห้าร้อยลูกเนาะ ก็หมดแล้วไม่เหลือแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่ตัวสีขาวเพิ่งสั่งมาวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่าก็ต้องทดลองกันวันนี้แล้วครับ มีตาเขาที่เคยใช้เขาบอกว่ามันดีนะครับ ผมก็เลย ถ้าดีงั้นเอามาให้ผมผมลองดู มันอาจจะดีสำหรับเขาหรืออาจจะดีไปหมดก็เป็นไปได้เนาะ เจ็ดนัดเท่ากัน นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ อ่า เข้าเป้าเลยนะครับอ่า ไม่ได้ปรับเลย ถูกต้นยางนะครับนะ ปิ้วปิ้วเลย โอ้โห สุดยอด ผมว่ากระสุนนี่สุดยอดเลยครับเนี่ย ลูกสุดท้าย หมด แม็ก เจ็ดนัดเท่ากัน ทีนี้เราไปดูกันนะครับว่า เอ่อ อันไหนจะดีกว่าเนาะ แต่มันก็ ขึ้นกับ กระสุนด้วยนะครับ อันนี้ก็หมดไปแล้ว เนาะ นะครับไม่เหลือสีแดงมันมีเจ็ดนัดทั้งหมด ตัวนี้นี่ผมเพิ่งแกะใส่ นี่ครับ ตัวเดิมเจ้าเดิมของเราเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะใช้แบบไหนเนาะ ระยะน่าจะประมาณราวๆ สามสิบเมตรได้อยู่ ขวามือนี่ สีแดงนะครับ ซ้ายมือสีขาว อ่ะดูเอาครับ ขวามือนี่นัดแรกนี่อันนี้ไม่ไม่คิดนะครับเพราะว่าผมปรับ ก็เข้าตรงนี้นะครับ ก็ปรับอีก ขึ้นมาตรงนี้แล้วผมก็ไม่ปรับเลยก็ขึ้นอยู่ตามเนี้ย ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นิ้วโป้ก็มิดอยู่ เนาะ ส่วนตัวนี้นะครับ โอ้อันนี้สุดยอดเลยอันนี้กลุ่มกลุ่มไม่ค่อยแตกนะ แต่นัดสุดท้ายเนี่ยจะออกมาด้านนี้หน่อย สองสามนัดเนี่ยที่ เข้าตรงเนี้ย ไปหมดเลยนะครับ ที่มันออกมานิดๆเนี่ยเพราะว่ามือก็อาจจะ แบบว่าเรายิงแล้วมันไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่มันก็มีอาจจะมีสั่นแบบยิกๆนิดนึงอ่ะ แต่ดูแล้วตัวสีขาวน่าจะดีกว่านะครับกลุ่มกระสุนนะ ว่าผมก็ไม่ได้เอาลูกไอ ให้ดูด้วยเนาะว่าอันไหนดีกว่าไม่ดีกว่าผมก็ไม่ได้เอามาให้ดู แต่ดูเซิงแล้ว เนี่ยตัวนี้ดีกว่าเนาะในการยิงผมว่า อ่าก็นิ้วก้อยดูเลย นิ้วก้อยใส่ก็เกือบมิดนะ นะฮะ ส่วนตัวนี้นี่โอ้โหถ้ายิงแบบเล็กมากก็ โอกาสพลาดก็มีอยู่นะครับแต่ตัวนี้นี่ไม่ค่อยพลาดหรอก ถึงไม่โดนก็ ยังมีเสียเฉียดอยู่อะแต่นี่มันก็อาจจะแบบมีพลาดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าสีแดงนี่ผมก็เล็งตรงสีแดงนะมันก็ขึ้นขึ้นลงลงมันมันไม่ไม่ตรงเลย แต่ลูกกระสุนก็มีแบบว่าไปรูรูเดียวกันก็มีนะครับแต่มันก็มีแบบลูกที่ขึ้นขึ้นลงลงอาจจะเป็นที่ตูดมันก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าบางทีตูดมันไม่ค่อยดี อาจจะเป็น อ่ามีรอยบุบรอยบิบอะไรสักอย่างก็มีนะครับแต่ตัวนี้นี่ กลุ่มไม่แตกนะครับกลุ่มดีกว่า แต่ถ้าระยะไกลกว่านี้ก็ก็ถูกอ่ะยิงก็ยิงก็ถูกนะครับก็คิดดูนิ้วโป้มิดแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ นิ้วโป้ก็เล็กๆเองเนาะไม่ได้ใหญ่เหรียญบาทนี่ก็น่าจะ มิดอยู่นะครับ แต่อันนี้ไม่ไม่ อันนี้ก็มิดอยู่เหมือนกันก็ใช้ได้ครับเหมือนกันแหละแต่ต่างที่ว่ากลุ่มกระสุนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอกาสพลาดก็ค่อนข้างมีมีอยู่จะเป็นกล่องสีแดงนะครับตัวนี้ตัวนี้เป็นกล่องสีขาวนะครับ ยี่ห้อไหนก็ไปไปดูเอาเองนะครับใน อ่าในกล่องผมไม่รู้หรอกเพราะว่าผมสั่งมาเห็นตาเขาบอกว่าเออมันรุ่นนี้ดีนะหลานลองไปใช้อยู่ใช้ดูอะไรเงี้ย พอดีอ่ากระสุนตัวสีแดงผมหมดไงผมก็เลยมาใช้ดูว่าเออมันดีไหม ก็นี่แหละ ทดลองยิงครั้งแรกเลยนะ ห้าร้อยลูกนะครับสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบบาท ไอตัวสีขาวนะครับ แต่ตัวสีแดงนี่ผมซื้อมาเท่าไหร่นะเออห้าร้อย สามสิบ นะที่ผมสั่งมานะครับ โอเคยังไงก็ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ลงคลิป นานแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม